สวัสดีคร
สัวัสดีครับผม
บ บอมครับผม
ครับผมตรงครับ Mister Bear Bangkok สองพันสิบแปดครับ
ครับผมปีเดียวกัน
เจอกัน
อ่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้มาเจอกับรุ่นน้องที่จะมาเริ่มรถปูกันแล้ว
<laughs> ครับ
อืมก็ดีใจครับผมแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะที่เอ่อได้มาร่วมงานนี้นะครับผมก็ตื่นเต้นครับวันนี้มีร้องเพลงด้วยครับผม
ครับก็อยากให้น้องวันนี้ทำให้ดีที่สุดครับ ก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็เรามาถึงจุดที่ เรื่องของกรอบทางสังคมเนาะเกี่ยวกับเรื่องเราหุ่นบีหรือจะเป็นหุ่นอะไรก็ตาม หรือว่าไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนก็ตามเพศไหนก็ตาม เรามีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกซึ่งความคิดนะครับแล้วก็ความสามารถต่างๆ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับรุ่นน้องทุกคนที่มาวันนี้นะครับทำให้เต็มที่สุดความสามารถครับ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ
ในฐานะที่เราเคยเป็น ทั้งผู้เข้าประกวดและเคยเป็น commentator เราคิดว่าอยากจะให้ผู้เข้าประกวดเตรียมตัวอย่างไรในรอบออดิชั่นครับก่อนออดิชั่น
ก็จริงๆแล้วอ่ะก่อนอื่นเลยก็คือเตรียมเตรียมเรื่องจิตใจก่อนนะครับผมว่าวันนี้ยังไงก็ต้องพร้อมอ่ะพร้อมพร้อมมาประกวดอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ทำใจให้สบายครับผมแล้วก็เตรียมสุขภาพร่างกายให้เต็มที่นะครับผมพักผ่อนให้เพียงพอนะครับผมประมาณนี้
ครับส่วนของผมเองก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับเป็นตัวของตัวเองครับ เรามี role model เรามีตัวอย่างได้ แต่ว่าเราอย่าลืมความเป็นตัวของตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เป็นตัวเราอ่ะมันจะทำให้เรามั่นใจที่สุด แล้วก็สามารถสื่อแสดงผลงานมาดีที่สุดครับ ก็อยากจะให้เป็นตัวของตัวเองด้วยแต่ในขณะเดียวกันเองก็เวลาจะทำอะไรก็ตามครับก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำเป็น step step ไปครับ ไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องรีบนะครับผมให้เวลากับตัวเองแล้วก็ที่สำคัญครับผม เราอย่าลืมความเป็นตัวของตัวเองด้วย เพราะว่าจุดนี้มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถดึงเสน่ห์ศักยภาพตัวเองมาได้ดีที่สุดครับ เพื่อให้กรรมการเนี่ยเขารู้ว่าเราเป็นใคร แล้วก็มีอะไรดีในตัวครับ ก็แสดงมาได้ครับ
รู้สึกยังไงบ้างแบบ community มากขึ้นนะคะ popular มากขึ้นใน public space อะไรอย่างเงี้ยรวมถึงเอเชียด้วยที่มีมีการพูดถึงมากขึ้นรู้สึกยังไงบ้าง
เออก็คือผมดีใจนะ เพราะว่าเวทีนี้ก็อยู่กับผมมาหลายปีแล้ว แล้วก็พอเราได้เห็นการเติบโตของเวทีนี้ แล้วก็เวทีนี้เนี่ยได้ไปไกลขึ้นเรื่อยๆ จากประเทศไทยจากประเทศก็ไปสู่ ทวีประดับทวีปครับแล้วก็กำลังจะไประดับ international ด้วย ก็รู้สึกดีใจนะครับกับการที่เวทีนี้ได้มาถึงจุดนี้แล้ว แล้วเราก็ยินดีว่าเราเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ แล้วก็ความสำเร็จเล็กๆเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นจุดที่ ไปไกลมากขึ้น เรารู้สึกยินดีกับ feedback ของทางสังคมที่เขาตอบรับกลับมานะครับเป็นที่ยอมรับทางสังคมมากขึ้น แล้วก็ทางสังคมเนี่ยเห็นคุณค่าแล้วก็ความหมายของสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่ด้วยครับ ก็อยากจะให้มีเวทีนี้ตลอดไป แล้วก็มีทุกๆปีครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเนี่ยลุกขึ้นมายืน แล้วก็ ผลิตสิ่งที่มีประโยชน์ แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็สร้างแง่คิดดีๆเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนครับที่อยู่ในชุมชนตรงนี้ด้วยครับ
ฐานะที่เราผูกพันกับเอ่อเวทีนี้เนาะ Mister Bear ที่เราเรียกว่าเป็นเกย์หมีใช่ไหมคะทีเนี้ยบางคนเขารู้สึกว่าการเรียกคนอื่นว่าเกย์หมีเกย์ม้าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราก็ไม่ควรทำเพราะว่าเป็นการบูลลี่สำหรับเราที่ผูกพันกับเวทีนี้มาตลอดรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก่อนอื่นเลยนะครับผม เอ่อผมรู้สึกว่าการจำกัดความอะไรอย่างเงี้ยครับผมมัน มันมันไม่มันไม่ควรจะตัดความอะไรเลยครับเพราะว่าแต่ละคนมีสไตล์ของตัวเองแล้วก็จะบอกคนนั้นเป็นเกย์หมีเกย์มาน้ำหรือเกย์อะไรเงี้ยจริงๆอ่ะบางคนเขาอาจจะไม่ใช่เกย์เลยก็ได้นะครับเช่นผมเนี่ยผมไม่ใช่เกย์แต่ว่าผมอ่ะมีเพื่อนเป็นเกย์เป็นอะไรผมไม่เคยแบบปิดกั้นเลยเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะผมไม่เคยมาจำแนกแบ่งแยกเลยอะว่าใครเป็นใครอ่ะคือทุกคนนะมีความเป็นคนเท่าเทียมกันครับผมนะแล้วก็ใครอ่ะจะเป็นประเภทไหนอ่ะมันอยู่ที่ตัวเขาอ่ะเขาอยากจะเป็นอะไรเออเราเราเราก็แค่สนับสนุนสมมุติเขาเป็นเพื่อนเราเราก็สนับสนุนให้เขาเป็นในสิ่งที่เขาอยากเป็นนะครับ ประมาณนี้ครับ
ก็ไม่อยากให้นิยามต่างๆที่ใครมากำหนดเราครับมาเป็นตัวจำกัดขีดความสามารถเรา อยากจะให้ก้าวก้าวข้ามพ้นขีดนั้นไปครับ และอยากจะทำให้พวกเขาเห็นด้วยการสร้างความสำเร็จขึ้นมาแทนเราสร้างความสำเร็จขึ้นมานะครับแล้วก็ ความสำเร็จตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อใครเราทำเพื่อตัวเอง แต่เราทำเพื่อตัวเองเพื่อจะพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ว่าคุณจะนิยามเราว่าอะไรก็ตามนะครับ เราข้ามจุดตรงนั้นได้ และเราสามารถเลือกในสิ่งที่เราจะเป็นได้ครับ เราจะเป็นอะไรก็ได้ขอแค่ว่าสิ่งนั้นที่เราเลือกขึ้นมาเนี่ยมันทำคุณค่าให้กับตัวเอง และทำคุณค่าให้กับสังคมสิ่งแวดล้อมที่เราล้อมอยู่ด้วยผมว่าจุดนั้นเป็นจุดที่สำคัญกว่านะครับอย่าปล่อยให้ใครมานิยามคุณครับ คนที่นิยามคุณได้คือตัวของคุณเองครับ
โอเคสุดท้ายฝากช่องทางการติดตามของแต่ละคนหน่อยครับ
ครับผมก็ในโซเชียลก็จะเป็น TikTok ก็บอมสเลเยอร์ TikTok นะครับผมแล้วก็ ติดตามผลงานพวกเพลงอะไรเงี้ยครับผมบอมก็จะมี cover แล้วก็เพลงตัวเองนะอยู่ในช่อง Wake Studio ครับผม
ครับส่วนผมเองก็เป็นช่องทางติดตามก็เป็นเฟซบุ๊กประจำตัวครับ ชื่อจตุรวิทย์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ผมเองก็เป็นติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษด้วย ถ้าใครสนใจก็สามารถ add ไอ ดี add มา add ไอ ดี มาได้ครับไลน์ทองกี้หนึ่ง T O N K Y หนึ่งครับผม
สอนดีมากครับเป็นลูกศิษย์เหมือนกัน
อ๋อบอมเองก็เคยเรียนภาษาอังกฤษกับผมมาก่อนด้วยแอบขายของ แอบขายอีกครับผมก็ภาษาอังกฤษถ้าสนใจติดต่อได้ครับภาษาอังกฤษครับผม
โอเคครับ